เรามาต่อกันที่ข้อ สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสาม ลบ หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็บวก หนึ่งส่วนห้า ลบ หนึ่งส่วนหก เท่ากับ A ส่วน B นะครับ และทีนี้ A ส่วน B เนี่ยก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็คือทำเสร็จปุ๊บตัดตัวเลขให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถามว่า B ลบ A มีค่าเท่าใดนะครับ ผมมองแว็บแรกนะครับ แว็บแรกเลยเราก็มองอืมมันมีคอรนออยู่ เราสามารถสร้างคอรนอขึ้นมาได้เลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เอาอะไรดีครับคอรนอ สักหกสิบดีไหม ถ้าหกสิบนี่จบเลยนะ อ่า หกสิบ ลองดูนะครับ เท่ากับ A ส่วน B A ส่วน B นะครับ หกสิบ เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบ ครับ ลบ สามสิบ ครับ ไม่งงเนาะ เอาสองมาหาร อันนี้บวก ยี่สิบ ครับ ลบ สิบห้า ครับ เอาสี่มาหารนะครับ บวกเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสอง ครับ ลบ สิบ ครับ อ่า เท่ากับเท่านี้นะครับ ลบเลยครับทีนี้ครับ อันนี้ลบกันเหลือ สามสิบ หกสิบ ลบ สามสิบ เหลือ สามสิบ บวก ยี่สิบ ก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เอาลบตรงนี้เหลือ สามสิบห้า สามสิบห้า บวก สิบสอง เป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น สี่สิบเจ็ด แล้วก็มาลบ สิบ ออกเหลือเท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ด ดังนั้นเหลือก็คือ สามสิบเจ็ด ส่วน หกสิบ เสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า A กับ B เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ไอ้เจ้า สามสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเราแม่นนะ เราจะรู้เลยว่า สามสิบเจ็ด นี่คือจำนวนเฉพาะ มันไม่มีตัวไหนหารมันลงตัว คำว่าจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีตัวของมันเองและหนึ่งเท่านั้นที่หารลงตัวนะครับ ดังนั้น ดัง ดังนั้นนะครับ ดังนั้น B ลบกับ A ก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หกสิบ ลบ สามสิบเจ็ด เหลือ ยี่สิบสาม คำตอบก็คือช้อยข้อหนึ่งนั่นเอง อ่ะ สรุปนะครับ ข้อนี้ก็คือหนึ่ง เราต้องทำส่วนให้เท่ากันเป๊ะ พอทำส่วนปุ๊บนะครับ เอาส่วนแต่ละตัวมาหารตัวรวม ถ้าทางคณิตศาสตร์ก็เรียกว่าคอรนอนั่นเองนะครับ ก็คือในข้อนี้ผมใช้คอรนอที่ หกสิบ บางคนบอกว่าถ้าหนูคิดไม่ออกหรือผมคิดไม่ออกหรือท่านผู้สนใจคิดไม่ออกเอาตัวเลขอื่นได้ไหมได้ครับ บางคนบอกขอหกร้อยเลยได้ไหมครับ ส่วนตรงนี้ได้ อ่า เราก็ค่อยมาหาร แต่ว่าตัวเลขมันก็จะค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ